น้องปีใหม่นะคะ 2 5 ลด 2 1 เซต0ตอบ
เซต0ตอบ6ค่ะ
เซต0ก่อนค่ะ ค่อยบอกคำตอบ ตอบ 6 นะคะ ข้อต่อไป 5 3 ลด 2 1 เซต0ตอบ
เซต0ตอบ7
เซต0ก่อน ตอบเท่าไหร่นะ
ตอบ7ค่ะ
ตอบ 7 ถูกต้องค่ะ นิ้วจิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางเลย 8 ลด 7 1 2 เซต0ตอบ
เซต0ตอบ4ค่ะ
ตอบ 4 ถูกต้องค่ะ 4 5 ลด 3 ปัดเสร็จแล้วนิ้วค้างไว้ด้วย 1 เซต0ตอบ
เซต0ตอบ7
เซต0ก่อน โอเค ตอบ 7 ถูกต้องค่ะ เก่งมาก